วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาสอนหาของฟรีใน Roblox กันค่ะ ก่อนแรกนะคะ เราก็จะให้ดูของฟรีนะคะ ของฟรีก็จะเป็นหมวกน้องตัวตลกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อยู่ในไอเทมเสริมสีสันนะคะ นี่ค่ะน้องจะน่ารักแบบนี้นะ แล้วเราก็กดออกเลยนะคะ แล้วก็ไปเลื่อนหา map นะคะ เดี๋ยวชื่อ map จะเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะชื่อ map นะคะ กดเข้าเกมไปเลยค่ะ กดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็น map ขึ้นปกมาค่ะ สวยเลิศแมนแตนค่ะ รอค่ะ รอ เสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็แค่กดตรงนี้ค่ะ คลิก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 เข้าไปเลยค่ะ คลิกเสร็จใช่ไหมคะ รอก่อนนะคะ เราต้องคลิกคลิกคลิกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอเข้าเกมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราขอพี่ขอปิดเสียงก่อนนะคะ เพราะจะไม่ให้ใครได้ยินนะคะ แล้วก็นี่นะคะ quest แรกนะคะ เราต้องเก็บนกพิราบตาม map 6ตัวนะคะ quest ที่ 2 ก็แค่มาตีเบ็ดกับ robot นะคะ quest ที่ 3 ก็คืออยู่ใน map 20 นาทีค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะดูนะให้ดูนะคะว่าตีกับใคร ตีกับน้องจะเป็นตัวตรงนี้นะคะ วิ่งเข้าไปเลยคำว่าจอยนะคะ ก็ต้องตีกับภาพใหญ่ๆอันที่ 3 เลยค่ะ แล้วก็กดปิดไปเลยนะคะ แค่นี้ค่ะจบค่ะ